ผลอานิสงส์ พิเศษ 8 ประการของการเห็นปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ถูกแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้ ก็เป็นอันว่าพวกเธอทั้งหลายก็กล่าวอย่างนั้น แม้เราตถาคตก็กล่าวอย่างนั้นว่า เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ย่อมดับ กล่าวคือเพราะความดับแห่งอวิชชาจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายจะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงแล่นไปสู่ทิฏฐิอันปารภที่สุดในเบื้องต้นว่า ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีตเราได้มีแล้วหรือหนอ เราไม่ได้มีแล้วหรือหนอ เราได้เป็นอะไรแล้วหนอ เราได้เป็นอย่างไรแล้วหนอ เราเป็นอะไรแล้วจึงได้เป็นอะไรอีกแล้วหนอดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย หรือว่าจะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จะพึงแล่นไปสู่ทิฏฐิอันปารภที่สุดในเบื้องปลายว่า ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเราจักมีหรือหนอเราจักไม่มีหรือหนอ เราจักเป็นอะไรหนอ เราจักเป็นอย่างไรหนอ เราเป็นอะไรแล้วจักเป็นอะไรต่อไปหนอดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายหรือว่าจะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงเป็นผู้มีความสงสัยเกี่ยวกับตนปารภการอันเป็นปัจจุบันในกาลนี้ว่า เรามีอยู่หรือหนอเราไม่มีอยู่หรือหนอ เราเป็นอะไรหนอ เราเป็นอย่างไรหนอ สัตว์นี้มาจากไหนแล้วจักเป็นผู้ไปสู่ที่ไหนอีกหนอดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายจะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แล้วจะพึงกล่าวว่า พระศาสดาเป็นครูของพวกเราดังนั้น พวกเราต้องกล่าวอย่างที่ท่านกล่าวเพราะความเคารพในพระศาสดานั่นเทียวดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แล้วจะพึงกล่าวว่า พระสมณะกล่าวแล้วอย่างนี้แต่สมณะทั้งหลายและพวกเราจะกล่าวอย่างอื่นดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายจะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จะพึงประกาศการนับถือศาสดาอื่น ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายจะเป็นไปได้ไหมว่า พวกเธอเมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ จะพึงเวียนกลับไปสู่การประพฤติซึ่งวัตโกตุหละมงคลทั้งหลายตามแบบของสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าอื่นเป็นอันมากโดยความเป็นสาระ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะกล่าวแต่สิ่งที่พวกเธอรู้เองเห็นเองรู้สึกเองแล้วเท่านั้นมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ถูกแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายเป็นผู้ที่เรานำไปแล้วด้วยธรรมนี้ อันเป็นธรรมที่บุคคลจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นธรรมให้ผลไม่จำกัดกาล เป็นธรรมที่ควรเรียกกันมาดูควรน้อมเข้ามาใส่ตัว อันวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย คำนี้เรากล่าวแล้วหมายถึงคำที่เราได้เคยกล่าวไว้แล้วว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ธรรมนี้เป็นธรรมที่บุคคลจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นธรรมให้ผลไม่จำกัดกาล เป็นธรรมที่ควรเรียกกันมาดูควรน้อมเข้ามาใส่ตน อันวิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน ดังนี้